ศีลมันอยู่ที่เจตนานะ เรามีเจตนาจะงดเว้นไม่ต้องเปล่งวาจาก็ได้ ไม่ต้องพูดก็ได้อืม อยู่ที่เจตนานะเจตนาหังภิกขเวสีลังวดามิไอเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือศีล วันนี้ข้าพเจ้ามีเจตนาว่าจะตั้งใจงดเว้น บาปห้าประการ วันนี้เป็นวันพระแล้ว บาปห้าประการที่พระเจ้าตรัสไว้มันมีโทษห้าประการ การละเว้นจากการฆ่าสัตว์เมื่อก่อนเราฆ่าอยู่ แต่ว่าพึงวันนี้งดเว้น งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เพราะว่าการฆ่าสัตว์นี่ เราเองก็รักตัวกลัวตายสัตว์อื่นเขาก็รักตัวกลัวตายใช่ไหม นะน้อมโอปนยิโกน้อมมาที่ตน เขาก็รักตัวกลัวตายใครก็หวงชีวิตรักชีวิต นะเมื่อตัวเองรู้ว่าตัวเองรักชีวิตพึงละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์อื่นผู้อื่นที่รักชีวิตเช่นเดียวกันกับตน เขาก็รักชีวิตเช่นเดียวกันกับตนเช่นเดียวกันกับเราเนี่ย อ่าเข้าใจไหม อ่า คิดว่าเขายินดีไหมอยากตายเนี่ยเขาไม่ยินดีเนาะ อ่าแต่กบแต่เขียดก็ร้องแงบแงบคือกันเนี่ย <laughs> แม่นออกไม่ออกทั้ง <laughs> สัตว์มันปากว่าเป็นซื้อดอก มันปากเป็นคือคนมันห้อง <laughs> เออนั่นแหละแต่ว่า งดเว้นสักวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ถือว่าเป็นภพถือว่าเราก็ได้เลื่อนชั้นภูมิของตัวเอง การไม่งดเว้นเลยมันก็เหมือนกับสัตว์นี่แหละ สัตว์หมูหมากาไก่เจอกันก็กัดกันกินกันเคี้ยวกันแมวเนี่ยเหมือนกันเจอจิ้งจกตุ๊กแกมันฟาดเลยใช่ไหม เราก็เจอเมื่อไหร่ก็ฟาดฟาดเลย อยู่ร้อยปีก็เหมือนกับสัตว์ ถ้าเราเว้นได้วันหนึ่งเนี่ยเหนือสัตว์ขึ้นมาทันทีนะ เข้าใจไหม ถ้า สำรวมนะเจตนางดเว้นได้สักวันหนึ่งคืนหนึ่งพระเจ้าทั้งว่าแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งแค่นั้นแหละ เราก็ประเสริฐขึ้นมาเหนือมันเหนือสัตว์ขึ้นมาละ เลื่อน ทำได้กันหรือยังเนี่ยท่านได้กันแล้วภูมิใจเนี่ย เอาอยู่บางคนเจ็ดสิบปีแปดสิบปียังไม่ได้สักวันหนึ่งเอากันนะเนี่ยลองดูกันนะ ไปทำงานปกติอยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่สำรวมระวังแค่นั้นเอง อืมพูดให้น้อย อืมในวันหนึ่งคืนหนึ่งลองอดกั้นพอปุ๊บอ่าพอได้วันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาโอ้เฮาเฮ็ดได้อีหลีตัวนี้ ลองอีกสักมือหนึ่งก็น่าได้มือหนึ่งแล้วมือเป็นมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือมันก็ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ อ่า อาจจะมีโอกาสก็ลองเบิ่งอันนี้เจตนาหังภิกเวสีลังวดามิ เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นการเป็นมีศีล นั่น แม้แต่ท่านก็คือกัน นะ ท่านก็เป็นเจตนาคือกัน พระเจ้าว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอทั้งหลายมีอาหารที่ติดในภาชนะมีเศษอาหารเม็ดข้าวที่ติดภาชนะ แล้วเธอมีเจตนาต้องการจะเอาน้ำชำระมาล้างภาชนะแล้วสาดลงไปในแม่น้ำ เพื่อมีเจตนาว่าขอให้สัตว์เหล่าใดที่อาศัยอยู่ในน้ำได้พึ่งพาอาหารเศษอาหารเหล่านี้ดำเนินชีวิตดำรงชีวิตยืดไปได้วันหนึ่งคืนหนึ่ง เมื่อมีเจตนาตั้งทานอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายทานนั้นมีอานิสงส์หนึ่งร้อยเท่าเป็นประมาณ ในบุญร้อยเท่านะ เป็นประมาณนี่เห็นไหมเจตนาเด้ อยู่ที่เจตนาเด้เจตนาต้องการจะ ให้อนุเคราะห์ผู้อื่น ไม่ต้องถามถึงการมีเจตนาต้องการจะอนุเคราะห์มนุษย์ อนุเคราะห์มนุษย์ผู้มีศีล อนุเคราะห์นักบวชมันจะบุญมันจะสูงขึ้นเป็นชั้นๆ อยู่ที่เจตนา เข้าใจบ่ ฮะสักมือแล้วเจตนาสักเทือแล้ว ได้ศีลแล้วยัง ฮะ เออเนี่ยหัวเราะแอะแอะจากที่ไรว่าได้อยู่มันสงสัยเจ้าของอยู่ เออแน่เนี่ยมันสงสัยเจ้าของอยู่ ก็คือจะบ่ได้ดอกไว้ <laughs> บอกไปแล้วพอเวลาแล้วเอาแล้วคุยกัน บักฮานั่นบ่ดีนี่นี่บ่ดี กลายเป็นปิสุณวาจาพูด อืม เสียดแทงทิ่มแทงให้คนนี้เกลียดชังคนนั้นให้คนนั้นชังคนนี้นี่ เข้าใจไหม มึงอย่าไปเว้ามันกับบักหันนั่นอีนั่น ยุยงให้คนแตกกันนั่นน่ะ เข้าใจไหม ให้คนนี้ไม่ถูกกับคนนั้นทั้งที่ตัวเองไม่ถูกคนเดียวเลยไปยุให้คนอื่นไม่ถูกไปด้วยเนี่ย เนี่ยมันเป็นผิดศีลทางวาจาด้วยนะ นี่วะเนี่ยนี่
มีครับอาจารย์
อยู่ในวัดกันยังบ่เว้นเนาะ
ครับ
นี่ หัดเว้นในเด้อใส่ใดสักมือ ให้มันมั่นใจเจ้าของนะโอ้กู บริสุทธิ์มือหนึ่งคืนหนึ่งแล้วนี่มั่นใจคักแล้วนี่ เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอก ให้สำรวมวาจาถ้าวันไหนตั้งใจสมาทานศีลให้พูดน้อย พระมันอยู่ด้วยกันทำไมมันอยู่กุฏิของใครมันไม่ค่อยคุยกันเลยขนาดบนบิณฑบาตไปด้วยกันก็เดินตามก้นกันไม่พูดกัน แต่พวกเฮาจังไดหรอแว่แว่แว่จนฮอดสุดหมอง แม่นบ่ <laughs> นั่นแหละมันมีโอกาสพลาดพลั้งได้แม่นบ่ ถ้าอยากพูดก็พูดในเรื่องที่มันมีประโยชน์เด้ใช่ไหม ข้อที่สองมีอะไรบ้างเนี่ย ละเว้นจากการลักทรัพย์ สิ่งที่ พระอีตูคือกัน บ่แม่นไปเด้อ ขอพระอีตูเนี่ยเด้ออยู่บ่นอเออเอาผู้เดียวเจ้าของ <laughs> พอมีผู้ใดเออก็เออเอาขอเอาเว้าเอา อันนั้นก็เป็นลักคือกันเด้ เข้าใจบ่ พระอีตูยอดนึงน่ะถ้าเป็นของเขา เว้นไว้แต่มีญาติเขาปวารณาไว้ ภาวนาคืออะไร ถ้าข่อยบ่อยู่เนี่ยพระอีตูนี่มาเอาโลดเด้อเขาภาวนาไว้เราไม่ต้องไปขอ เอาโลด เข้าใจป่ะ อยากได้ผักอีตูบักพริก อยู่ในกระถางอยู่ในหน้าบ้านอยากได้มาเอาโลดเด้อเดี๋ยวย่ำข่อยบ่อยู่ก็เอาโลดอันนี้เขาภาวนาไว้ไปเอาเนี่ยไม่เรียกว่าลัก
ครับ
ถ้าเขาไม่ภาวนานี่ไม่ต้องไปเอาแล้ว ถ้าเจ้าของอยู่เออไปขอ
ครับ
ถ้าของไม่อยู่ขอเออขอไม่ได้ละแม้แต่เป็นญาติก็ตามก็ยังไม่ภาวนากันเลย เคยภาวนากันไว้บ้างไหมนี่
บางครั้งก็เคยอยู่ครับ
บ่
ครับ
บางครั้งโดนๆ
ครับโดนๆ
ถ้าภาวนาครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีอายุในการภาวนาสี่ สี่เดือน โยมภาวนากับพระก็เหมือนกันสี่เดือน ถ้าเกินสี่เดือนแล้วโอ้มันเบาจังไหวตั้งสี่เดือนแล้วเขาก็เด็ดได้ทุกมือทุกมือจะครบสี่เดือนเลยจากสี่เดือนแล้วสุดการภาวนาเด้ เว้นแต่ว่า เจ้ามาเอาโลดจนตลอดห้องมือตายคนละเอออันนี้ เอาได้ตลอดป่ะนี่
ผมก็จะว่าแบบนั้นแหละครับ
เออ
บ่ต้องเลยบ่เอาเลย
เอออยากได้เมื่อเอามาเอาเลยอยู่บ่อยู่ก็ตามจนตลอดเลยอยากได้เมื่อไหร่
อยู่บ่อยู่ก็สร้างครับ
อืมมาเอาโลดอันนี้ก็เรียกภาวนาไม่เรียกว่าการลัก นะเราเว้นดู อ่าโอ้วันนี้ผักอีตูผักอีเลิศอะไรก็แล้ว ไม่เอาเลยของใครของคนอื่นไม่เอา งดเว้นนี่ใช่ไหมล่ะ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นะเป็นสู้กับผู้อื่น สู้ทั้งใจก็อย่าให้มันเป็น คิดยอกยอกแงกแงกไปก็เออมึงอย่ามึงอย่ามึงมีศีลในมือนี่มาหามึงนี่นี่เข้าใจป่ะ อ่า ไปอ่านกินผู้สาวก็บ่ได้อ่านกินผู้บ่าวก็บ่ได้เข้าใจป่ะ อืมอย่าไปอ่าน เศร้าเศร้าเมื่อนี้เรามีศีลนั่นตัวให้เจ้าของ
มันลืมเนาะครับ
<laughs> โอ้ย เอามีศีลนะเจตนายังว่าเจตนาเจตนางดเว้น
คิดไว้ก่อนเลยครับ
นี่คิดก็รู้จักห้ามความคิด นะรู้เท่าทันมันเนี่ยอ้าวมึงไปแล้วนึกมึงมีศีลได้มั้นี่มึงยายา อ่า เนี่ยศีลทางจิตอธิจิตศีลนะนี่อันนี้ทิจิตศีล เดินไปไปเห็นป่าบอนปัวโอ้ ต้มสิเสียไป
ครับ
ขาทั้งใจได้ป่ะเนี่ย เข้าใจป่ะโอ้แต่ต้มแต่มาขามึงเด้
ใส่ใบบุญหอมพร้อมครับ
เออก็แหกับบ่มีเด้หวีงกับบ่มีแต่ไปอยากต้มเขาอยู่ข้าน้ำหมด มีบ่เนี่ยข้างใน มีข้างในใจเนี่ยเห็นบ่
นี่ครับ
ไม่เอาทาง
ต้มมะพร้าวแซ่บ
นั่นเห็นบ่ ขนาดงมเอาก็บ่ได้ดอกแต่ขึ้นอยากต้มเขาพุ่น เห็นบ่ ปลาบ้อนซื้อๆมันก็อยากขาแล้ว เออ เห็นนกมาเกาะงาไม้ก็ป้างพนป้างทั้งปาก เห็นบ่ ป้างทั้งปากคือเห็นผุนขัวเส้นไม่เข้ม <laughs> มันอยู่เครื่องปลายใหม่มันยังขัว กลายเป็นขวดไม่เข้มเพราะแห้งล่ะ อยู่ข้างใน นี่ ศีลมันมีครบ ทั้งห้านี่เราสำรวมปุ๊บเรารู้เลยตัวเองเลยว่าเรามีสิทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ไหม เรากล่าว วันหนึ่งบางทีบางครั้งในงานกล่าวสามรอบไม่เป็นศีลสักรอบ โกหกทุกรอบ นั่นบ่ นะเพิ่นบ่ให้พร่ำเพรื่อเพิ่นบ่ให้พร่ำเพรื่อ นั่นเป็นพวกเฮาสำนักพร่ำเพรื่อกลายเป็นประเภทนี้ซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ นะเพราะฉะนั้น การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนะ เรียกว่าประพฤติธรรมบ่แม่นว่ามาวัดนุ่งขาวห่มขาวแล้วนี่มาประพฤติธรรมบ่แม่น ประพฤติธรรมคือประพฤติตามธรรม ศีลธรรมก็คือถ้าเราประพฤติศีลเป็นศีลธรรมเมื่อเราประพฤติศีลเป็นประพฤติธรรมทันที เข้าใจป่ะปฏิบัติธรรมทันทีเป็นศีลธรรม นั่งสมาธิฝึกจิตอยู่เป็นสมาธิธรรม เราฝึกขึ้นมามันก็เป็นธรรมขึ้นมานี่เรียกว่าปฏิบัติธรรม เข้าใจป่ะ บ่แม่นนุ่งขาวห่มขาวมาวัดแล้วมาปฏิบัติธรรมบ่แม่นเด้มานินทาชาวบ้านก็มีเด้ แม่นบ่ บ่ได้ปฏิบัติหยังสมาธิก็บ่เฮ็ด ปฏิบัติให้มันเป็นธรรมธรรมที่พระเจ้าสอนมีบทหมวดไหนบ้างเราปฏิบัติปุ๊บก็ปฏิบัติการปฏิบัติธรรมเฮ็ดอยู่บ้านก็เป็นปฏิบัติธรรมคือกัน นั่น เข้าใจบ่ นั่งสมาธิเป็นสมาธิธรรม อดทนอยู่ มันอยากหนหวยมันอยากไปนั่งสมาธิก็บ่อยู่ใจยังกัด อดทนอยู่เป็นขันติธรรม นี่ธรรมจะเกิดอยู่มองไหน ก็เกิดอยู่มองเฮ็ดนั่นน่ะประพฤติปฏิบัติล่ะเป็นปฏิบัติธรรมขันติธรรม ตั้งกติกาว่ากูจะนั่งอยู่นี่สักชั่วโมงหนึ่งเบิ่งนู่นมันสิส่วนกูไปไสมันสิหนหวยปานใดหนหวยปานใดก็อดทนอยู่หันขันติธรรมก็เกิดอยู่หันเข้าใจบ่ เฮาก็เฮ็ดตามจนก็ครบเวลาชั่วโมงหนึ่งก็เป็นสัจธรรม สัจธรรมธรรมคือคือสัจจะ มันตั้งขึ้นมาว่าจะเฮ็ดมันก็ได้ตามนั่นก็เป็นสัจธรรม จะไปหาธรรมอยู่ไสปฏิบัติ ฮะ งางยงๆอยู่คือบักแดงเนี่ยมันก็บ่เป็นธรรมเด้ มาวัดอยู่บักแดงนี่ก็ได้นี่ มันอยู่วัดมันนอนวัดตลอดตัว กินข้าววัดกินเทื่อเดียวนั่นคือคำพระนี่ล่ะ พระก็เกลือเทื่อเดียวนี่ล่ะ บักแดงอ่ะ <laughs> มันเป็นธรรมบ่มันบ่เป็นธรรมเพราะมันบ่มีขันติมันบ่มีศีลหอดเวลามาไล่กัดหมู่แม่นบ่ อ่าเจอกับลอกกระแตกระป๋อมมันก็ไล่กัดคือกันผุ่นแลนลัดปุ๊บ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 หลุด เนี่ย มันละเว้นการขาบ่ได้ แม่นบ่ นั่น วัฒนธรรมมันจะเกิดมองไหนเกิดมองเฮาฝึกเฮาฝนเฮาประพฤติปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติได้มันก็เป็นการปฏิบัติธรรม อยู่เฮือนก็เฮ็ดได้อยู่บ้านก็เฮ็ดได้ นั่นศีลธรรมจะเกิดน้ำเฮาสัจธรรมก็เกิดน้ำเฮาสติธรรมก็เกิดน้ำเฮา วิริยะธรรมความเพียรก็เกิดน้ำเฮาสัจธรรมก็คือสัจจะที่เฮาตั้งไว้ก็เกิดน้ำเฮา เฮาเฮ็ดเฮาได้เด้บ่แม่นอาจารย์ที่เฮ็ดได้น้ำหมู่เจ้าเด้ โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอกยันเพราะออกแหวได้น้ำมัน บ่ได้นะดอก ขอซื้อขันติน้ำเจ้าแน่นะเอาเงินมาซื้อก็บ่ได้เจ้าซื้อบ่ได้ดอก เจ้าบ่เฮ็ดเอาเอง เข้าใจบ่ อ่าแม่ออกสังกำลังเฮ็ดขันติบัดนี้ขอซื้อน้ำเจ้าแน่อาตมามาซื้อน้ำแม่ออกสังก็บ่ได้ มันได้ของไผของมันเด้ เข้าใจบ่ นั่น วันพระผ่านไปหลายพระแล้ว จนหัวงอกล่ะแม่นบ่ ก็เฮ็ดให้มันได้เบิ่งเบิ่งกูสำรวมมันก็น่ะเมื่อเฮ็ดได้จะภูมิใจว่าโอ้เฮาได้ได้อีหลี เฮาบ่ทันเฮ็ดมันก็บ่ได้แล้วเฮาบ่ทันเฮ็ดมีแต่เว้าซื่อๆเห็นบ่ เอ้าลองว่า สิปีนขึ้นภูหน่อยนั่นถ้าเฮ็ดตั้งใจสิปีนขึ้นไผสิไปบ่ได้ แม่นบ่ข้าแต่บ่ไปมันก็บ่ไปแล้วอันนี้ก็ข้าแต่บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้แล้วเนาะอีหยังก็ตามมันอยู่ที่การฝึกให้เฮ็ด บารมีนะทำให้มีเด้บารมีนี่ ทานบารมีถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีทาน ต้องทำให้มีมันจึงจะเกิดมีได้ขันติทำให้มี บ่แม่นนั่งรออธิษฐานก็สัจจะบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ขันติบารมี มีแต่เว้าซื่อๆมันบ่เป็นขันติแล้ว เข้าใจบ่ ต้องเอามาเฮ็ด บารมีมันจะเกิดด้วยการเฮ็ดให้มันเกิดบ่แม่นรอให้มันเกิดบ่แม่นเว้าให้มันเกิด บ่แม่น อ่อนวอนให้มันเกิด เฮ็ดให้มันเกิดสมาธิก็เฮ็ดให้มันเกิด ปัญญาเฮ็ดให้มันเกิดสร้างให้มันมี เข้าใจบ่ มันนั่งอธิษฐานอยู่ต้นเขาเอ้ยขึ้นล่วงให้ข่อยแน่ บ่ลงมือเฮ็ดมันสิขึ้นจังไดมันนั่งอธิษฐานเอาอ่อนเรื่องสั่นแม่นบ่ เนี่ย เฮ็ดไปให้มันถูกเฮ็ดถูก มันก็ถือกันตัวเฮ็ดได้มันเฮ็ดให้มันได้มันก็ได้ฮอดการมัน ฮะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยบ่ บ่ได้เคยให้ศีลบ่อยากให้ศีล จึงให้สมาทานเองจังซี่ล่ะ ฮอดเวลาป่วยเวลาไข้จะฮู้จักว่าโอ้เพิ่นใส่สมาทานเอง ทางเทื่อลูกหาม ไปโรงพยาบาลกูสิตายบ่ตายก็บ่รู้ละคนทุกคนมันเกิดมาตายทั้งนั้นแหละ แต่อยากป่วยอยากหายก็ธรรมดาทุกคนก็มานักฮักเจ้าของก็อยากหายคือกันแหละ แต่มันบ่หายขอขอให้อยู่ในศีลตายก็ตายในศีล พนมมือขึ้นในใจระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธังสรณังคัจฉามิ เฮาสมาทานเองเป็นเฮาก็สมาทานเองเป็นอยู่ในหม่อง เตียงคนป่วยน่ะสมาทานเองเลยเว้าเอาเองเลยตั้งจิตขึ้นมาเองเลย น้อมนอนป่วยอยู่มันก็เป็นศีลอยู่ในหันเพราะว่าเจตนาเด้มันอยู่ในเจตนาเด้ พระเจ้าว่าถ้าบ่มีเจตนาก็บ่เป็นศีลเพราะหยัง ภิกษุทั้งหลาย แม้แต่เด็กน้อยนอนแบเบาะอยู่มันไม่เคยฆ่าสัตว์ไม่เคยลักทรัพย์ไม่เคยประพฤติผิดในกามไม่เคยพูดเท็จมันเว้าว่าท่านเป็นเป็นศีลบ่บ่เป็นผู้เจ้าบ่เป็น เพราะว่าเจตนาของเขามันบ่มี อนุสัยนอนเนื่องอยู่ภายในมันยังมีอยู่ร่างกายมันยังไม่พร้อมเมื่อร่างกายพร้อมเมื่อไหร่ มันเฮ็ดซัวได้เลย แม่นบ่ ตอนนั้นร่างกายมันพร้อมซื่อๆเฮานอนป่วยก็คือกันกันหน่อยนอนนอนบ่อยๆบ่ล่ะนอนป่วยซื่อๆบ่ได้เฮ็ดผิดศีลมันเป็นศีลบ่บ่เป็น ต้องตั้งเจตนาสมาทานขืนบัดนี้ ว่าเฮาป่วยนี่เฮาจะสำรวมในศีลเลยบัดนี้เฮาจะมันก็บ่มีศีลมันพอมีศีลอยู่แล้วแต่บ่บ่ท่านสมาทานซื่อๆบ่ท่านตั้งใจ บ่ท่านมีเจตนาขึ้นมาซื่อๆแต่มีเจตนาปุ๊บเป็นศีลขึ้นมา ป่วยก็เป็นผู้มีศีลป่วย ไปยังผู้มีศีลไปยังประเสริฐ บ่ต้องย่านดอกได้สวรรค์แน่นอนน่ะเข้าใจบ่ บ่ต้องไปห่วง นี่บุญมันไปทางไปสวรรค์ไปง่ายอยู่เด้แต่เฮาบ่รู้จักวิธีไป ย่ำป่วยขึ้นมาก็ บอกให้ญาติพี่น้องสมาทานศีลก็ได้เฮาสมาทานศีลเองแห่งดี เฮาบ่ต้องว่าอิมานิปัญจสิกขาปะสะ สมาธิยามินะฮอดสามจบมันก็เป็นศีลคือเก่าเฮาเฮ็ดเข้าใจบ่ ไปเฮ็ดเอาเด้อไม่ออกนี่เฮ็ดเอาเด้อนี่ใกล้แล้วเด้นี่ เออไม่ใกล้ฟังนั้นหมดนั่นไม่ใกล้ฟังนั้นหมดเนาะ มันไปก่อนน่ะโหบนหัวนี่ดำๆมันกลายเป็นขาวแหละมันป่วยไปก่อนแหละนี่เส้นผมเนี่ย มันป่วยได้เนี่ยเส้นผมน่ะ เข้าใจป่ะ บางคนก็แขวป่วยแล้วออกหมดแหละ ฮะ ไม่เห็นตีมันป่วย หนังมันก็ป่วยแหละเนี่ยมันเหี่ยวไปเมื่อไหร่ย่นมันล่ะมันป่วยเลยดิ เหลือแต่ร่างกายภายในซื่อแต่ภายนอกมันเบิ่งเนี่ยมันแสดงออกเบิ่ง ลืมจังไดก็อย่าลืมศีลอย่าลืมความดี นะเข้าใจบ่ นั่นแหละเขาเรียกเป็นผู้ที่มีชีวิตประเสริฐ นะมีชีวิตบ่โมฆะ นั่น ฮะมาประเคนมานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเนี่ยกินเพื่ออะไร ยังเห็น วัดบ้านเพิ่น เพิ่นให้พรเสร็จเรียบร้อยเพิ่นกับปฏิสังกายโยนิโสปินดาตาปาตังปฏิเสวามี ที่แรกอาจารย์ไปบวชวัดบ้าน เพิ่นก็ว่านี่เป็นคาถาคาถาเปิดบาตร เพิ่นก็ พาเปิดบาตรแล้วปฏิสังขายโยนิโสปินตาปตังปฏิเสวามีพระพุทธเจ้าบอกว่า อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคมีสี่ประการนี้ถ้าภิกษุฉันไม่พิจารณาภิกษุนั้นเท่ากับฉันด้วยการเป็นหนี้ ฉันด้วยการเป็นหนี้ พิจารณาอย่างไร พิจารณาว่าปฏิสังขายโยนิโสเป็นเนี่ย บิณฑบาตอันนี้ บิณฑบาตอันนี้ข้าพเจ้า ฉันพิจารณาแล้วเราไม่ได้ฉันเพื่อให้เกิดความกำหนัดยินดีไม่ได้ถือถึงความฉันเพื่อให้ดับทุกข์คือความหิวให้มองแล้วก็พิจารณาว่าเออ สิ่งเหล่านี้นี่ เรากินไปเพื่ออะไรเพื่อดับทุกข์คือความหิว เวทนาปฏิฆาตายะ เวทนาคือความทุกข์ปฏิฆาคือปฏิฆะ คือความขุ่นเคืองครับทำให้เกิดความทุกข์คือความหิว เข้าใจไหม เพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงชีวิตอยู่ได้ เพื่อร่างกายมีเรี่ยวแรงกำลังในการทำงาน ทำการงานถ้าเป็นพระก็เรียวเรี่ยวแรงกำลังในการประพฤติธรรม ไม่ได้ฉันเพื่อให้เกิดความ งดงามทางผิวหนัง ไม่ได้ฉันเพื่อให้เกิดความกำหนัดยินดีให้เกิดความกำเริบทางกามารมณ์ กินรสกินละเตะปิ๊บดังมันบ่แมนผิดเนี่ยกินผิดคิดผิด จริงๆเนี่ยไม่ต้องพูดปฏิสังขายโยก็ได้ พระอาจารย์ส่วนมากจะก้มพิจารณาเลยว่าเออของทั้งหมดนี้กินเข้าไปเนี่ย เพื่อให้ดับทุกข์คือความหิวเพื่อให้ร่างกายดำเนินชีวิตไปได้ นี่ คือพิจารณาตามที่พระเจ้าเพิ่นสอนอันนี้เราจะกินแล้วมันจะไม่เกิด ความยินดีในรสมาก รสแซ่บบ่แซ่บมันก็กินเพื่อเพื่อเจตนานี้เหมือนเดิมนะแซ่บบ่แซ่บเพื่อดับทุกข์คือความหิวเท่านั้น นี่ มันออกแมนไปคาถาเปิดบาทดิ ส่วนมากพระเพิ่นว่าเป็นคาถาเปิดบาทมัน โยมก็ว่าเป็นคาถาเปิดบาทคือกัน แม่นบ่
เพิ่นเก่าคนนั้นก็ยิ่งเป็นบาปทุกครั้ง
เออนั่นแหละ
ว่า
มันบ่แม่น พระเจ้าเพิ่นให้พิจารณาก่อนกินพิจารณาภิกษุใด ก่อนจะรับประทานไม่เห็นไม่เห็น ว่าอาหารกินเพื่ออย่าง ถือว่า ฉันด้วยการเป็นหนี้ กินไปก็เป็นหนี้ไป แต่ถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วเปรียบประดุจเหมือนภิกษุฉันด้วยการรับมรดก ถือว่าเป็นการรับมรดกเลยเด้ นะถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วฉัน ถ้าเป็นภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสแล้ว เธอนั้นเป็นผู้ฉันด้วยการเป็นเจ้าของโดยแท้ ถือว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ฉันเด้ เป็นผู้ฉันด้วยการเป็นเจ้าของโดยแท้ ถ้าผู้ยังไม่บรรลุนะยังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ยถ้าไม่พิจารณาไม่พิจารณาเป็นการฉันด้วยการเป็นหนี้ ถ้าพิจารณาฉันด้วยการรับมรดก เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นไม่ใช่คาถาเด้อ มันเป็นคาถาเปิดบาทเด้อาตมาเตกอนกับเข้าใจจังซั่นคือกันโอ้คาถาเปิดบาท มาเบิ่งแล้วโอ้ยมันบ่แม่นเพิ่นให้พิจารณา ให้พิจารณาเพื่อจะได้ไม่เกิดความกำหนัดยินดีมากในรสอาหารให้รู้จักว่าอาหารนี่กินเข้าไปก็ดับทุกข์ความหิวเฮายำเข้าไปรสชาติมันก็หายหมด ท้องอิ่มแพ้แล่ความหิวก็หายไปตัวเนาะ แม่นบ่ไม่ออกสังอ่ะรับพรรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิ